สุขสวัสดิ์พัฒนามงคล จงบังเกิดมีแด่สาธุชนทุกท่านทุกคน เข้ามาอยู่ในสมบูรณ์บรรยายธรรม นำพุทธวจนะออกมา เล่าบรรยายให้สาธุชนได้ฟังพอเข้าใจไปบ้าง วันนี้เป็นธรรมบรรยายในสมาธิทุกขั้นตอน ใช่เป็นบาทฐาน ในการเข้าวิมุตติได้ทั้งหมด เป็นสมาธิทุกขั้นตอน ในพุทธวจนะ เอามากล่าวเป็นบทกลสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ภิกษุทั้งหลายและท่านทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะเป็นดังนี้ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง เพราะอาศัยทุติยฌานบ้าง เพราะอาศัยตติยฌานบ้าง เพราะอาศัยจตุตถฌานบ้าง เพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะบ้าง เพราะอาศัยวิญญาณัญจายตนะบ้าง เพราะอาศัยอาจินยัญจายตนะบ้าง เพราะอาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะบ้าง เพราะอาศัยสัญญาเวทยิตนิโรธะบ้าง นี่คือเป็นความปกครองในสมาธิของแต่ผู้ฝึกฝนในทางสมาธิ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย คำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกษุทั้งหลายนั้น เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง ดังนี้นั่น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า คือภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวก แล้วแลอยู่ในปฐมฌานนั้น มีธรรมคือรูป เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นอาพาธ เป็นดังผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่าง เป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิต ด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่า นั่นสงบระงับ นั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติ เป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สงัด คืนซึ่งอุปัติทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลาย เป็นความดับ เป็นนิพพาน ดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณ มีปฐมฌานเป็นบท เป็นบาทนั่น ย่อม ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ก็เป็น โอปปาติกะ อนาคามี ผู้ ปรินิพพานในภพนั้น มีการ ไม่ เวียนกลับมาจากโลกนั้น เป็นธรรมดา มีการไม่เวียนกลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์ มีในเบื้องต่ำ5ประการ และ เพราะอำนาจแห่ง ธรรมราคะ ธรรมนันทิ นั่นเอง ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย เปรียบเสมือนนายขมังธนู หรือลูกมือ ของเขา ประกอบ การฝึกอยู่ กับรูปหุ่น คนที่ทำด้วยหญ้าฟาง ทำด้วยหญ้าบ้าง กะรูหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกล ยิงเร็ว ทำลายหมู่พล อันใหญ่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั่น ที่ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เขาถึงปฐมฌาน เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวก แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เรากล่าวแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง ดังนี้นั่น เราอาศัยความข้อนี้ กล่าวแล้ว ในกรณี แห่งการเลี่ยงสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยทุติยฌานบ้าง เพราะอาศัยตติยฌานบ้าง เพราะอาศัยจตุตถฌานบ้าง ก็มีคำอธิบาย ที่ตรัสไว้ โดยทำนองเดียวกัน ในกรณีแห่งปฐมฌาน ข้างบนนี้ทุก ตัวอักษรทั้งเป็น ส่วนอุปไมยและอุปมา ผิดกันแต่ ชื่อ แห่งฌานเท่านั้น สาธุชนทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเอ่ย คำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นไป สิ้นอาสวะ เหมาะอาศัยอาการัญจายตนะบ้าง ดังนี้นั่น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ภิกษุ เพราะก้าวล่วง รูปสัญญาเสียได้ โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่ง ปฏิมสัญญา ปฏิฆสัญญาเพราะการ ไม่ทำไว้ในใจซึ่ง นานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำ ในใจว่า อากาศ ไม่มีที่สุดดังนี้ แล้วแลอยู่ ในอากาสานัญจายตนะนั่น มีธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอทั้งหลาย ตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยงเถิด ของไม่โดยไม่เที่ยงเป็นของที่ไม่เที่ยงโดยความเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวผีเป็นลูกศร เป็นความยากลำบากเป็นอาพาธ เป็นดั่งผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่างเป็นของว่าง เป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตตัว ด้วยธรรม คือขันธ์เพียงสี่ เราเหล่านั้น แล้ว จึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่า นั่นสงบลำงับ ท่านทุชน ทั้งหลายนั่นปณีต นั่นคือธรรมชาติ เป็นที่สงบลำงับ แห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สงัดสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคาย เป็นความดับ เป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาฌาน มีอากาสานัญจายตนะเป็นบทนั่น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ก็เป็นโอปปาติกะ อนาคามีผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นแล้วธรรมดา จากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์ มีในเบื้องต่ำ มีในเบื้องต่ำห้าประการและเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทิ นั่นนั่น นั่นเอง สาธุชนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายขมังธนู หรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่น คนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง ทำด้วยฟางบ้าง กับรูปหุ่นดินเอง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมา เขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกล ผู้ยิงไกล ยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ท่านทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น มีภิกษุ เพราะก้าวล่วงซึ่งรูปสัญญาเสียได้ โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจ ซึ่งนานัตตสัญญาจึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการกล่าวทำ อันมีการกล่าวกระทำไว้ฉันนั้น ไว้ในใจ อากาสา อากาศไม่มีที่สุดดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็ได้บรรยายมา ในสมาธิทุกขั้นตอน ในบทบาท ในบาทฐาน ที่การเข้าสู่วิมุตติ สาธุชนทั้งหลาย วันนี้สมควรแก่เวลาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ดีมีสุขตลอดชั่วกาลนาน เจริญพร